ครับสวัสดีครับ วันนี้พูดถึงการเลือกซื้อเหล็กนะมาทำโครงหลังคานะครับ เป็นงานแบบบ้านๆเลยนะครับ เพราะว่าผมทำงานอยู่แถวอำเภอกู่แก้วแถวอำเภอหนองหานแถวเนี้ยนะผมจังหวัดอุดรธานีนะครับผมแล้วก็ข้ามฟากไปอีกทีนึงก็ไปถึงนู่นเลยอำเภอหนองวัวซอตอนนี้ อยู่ทางเขตหนองบัวลำพูเลยนะครับ ซึ่งไกลกันมากผมอยู่กู่แก้วไปนู่นก็ระยะทางประมาณ100กว่ากิโลนะครับคือปัญหามันอย่างนี้นะครับผม คือบางทีเนี่ยการเลือกซื้อเหล็กนะครับเหล็กที่มีน้ำหนักให้ผมเนี่ยผมจะเลือกร้าน เพราะว่าบางทีผมเสนอลูกค้าไปเนี่ยเสนอเจ้าของบ้าน ขนาดเหล็กเท่านี้น้ำหนักเหล็กเท่านี้ผมก็เลยมาเลือกซื้อร้านที่ผมซื้อประจำนะคือผมซื้อไปจากอำเภอหนองหานเนี่ย แต่ทีนี้ปัญหาก็มีอยู่ว่านะครับผมก็บางทีเนี่ยเราจะซื้อเหล็กไปบางทีเราจะซื้อให้เหลือเลยเนี่ยมันก็กระไรอยู่นะครับ บางทีเราก็เสียดายเงิน เราก็จะซื้อให้ขาดอยู่สักหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเวลาตัดแล้วจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ทำบาคัตนะผมมันก็จะ ตัดเหล็กบางทีมันก็จะเหลือเยอะบางทีมันก็อาจจะไม่พอนะครับ แต่บางครั้งก็พอดีแต่น้อยนะครับ ที่จะพอดีไม่ขาดก็เหลือแค่นั้นเองนะครับผมทีนี้ เวลาเราจะไปสมมติผมซื้อเหล็กไปจากหนองหานเหล็กกล่อง4คูณ2นิ้วหนา 1.8 มิลนะครับผม แล้วผมก็ไปซื้อแถวทางหนองวัวซอ จะไม่มีนะครับ 1.8 มิลจะมี 1.6 แล้วก็ 2 มิลไปเลยนะครับ ทีนี้พอเวลาเหล็กมาต่อกัน ขนาดเหล็กไม่เท่ากันอีกนะครับ ถึงจะเป็น 1.5 กับ 1.5 มิลนะครับผมขนาด เหมือนกันแต่โรงผลิตคนละที่เนี่ยขนาดจะไม่เท่ากันนะครับ เวลาต่อก็จะดูไม่สวย คือบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรคือมันจะเล็กกว่ากันนิดนึงนะครับผมตัวเหล็กไม่เท่าไหร่นะผมไม่ว่าจะเป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้ว2คูณนิ้วนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งส่วนใหญ่บางทีจะไม่เท่ากันจะเล็กกว่ากันนะครับ แล้วแต่โรงผลิต ถึงจะความหนาเท่ากันก็จริงนะครับ ลองดูได้เลยนะครับ แต่ละเขตแต่ละร้าน น้อยนะครับที่จะเท่ากันนะครับผม แต่ปัญหาตัวพวกนี้ก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเหล็กนะครับ บางทีมันก็ เพราะงานโครงสร้างก็ไม่ได้ละเอียดมากนะครับ ก็หยาบๆบ้างก็อาจจะเล็กกว่ากัน2มิลก็ไม่เป็นไร แต่ปัญหาใหญ่กว่านั้นก็คือปัญหาเยอะกว่านั้นนะครับ ผมก็คือ อย่างเช่นพวกไม้เชิงชายนะผมแล้วก็พวกแผ่นฝ้าพวกนี้ฝ้าระบายอากาศ คือตอนนี้ผมเจอปัญหาเรื่องไม้เชิงชาย คือผมสั่งไป พออยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าบางทีตอนขนส่งไปมันหัก ทีนี้ผมก็จะไปเลือกซื้อแถวโน้น คือผมใช้ของตราห้าห่วงนะครับ มีที่หนองหานแต่พอไปถึงเขตหนองวัวซอ ไม่มีขายครับมีแต่ของยี่ห้ออื่นนะครับ แต่เวลาเราจะมาต่อนะครับ ซึ่งขาดแผ่นเดียวเนี่ย ร่องมันไม่เหมือนกันนะครับ ตัวบัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันตัวขอบที่เขาลบมุมนะครับ ผมก็เลยต้องวิ่งมาเอาที่หนองหานเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งระยะทางเนี่ยเป็น100 กิโลนะครับผมมันก็ไม่คุ้มกันนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องมาเอาเพราะไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับผมนี่ครับคือบางทีเวลาเราซื้อของเราต้องเผื่อไปเลยนะครับ ถ้าระยะทางไกลๆนะครับ หรือไม่เราเลือกร้านที่ว่า แถวโน้นก็มีแถวนี้ก็มีเวลาเลือกซื้อเวลาของขาดมันจะได้ง่ายนะครับผมแผ่นฝ้าระบายอากาศก็เหมือนกันนะครับหลาย ๆ อย่างนะครับผมนะครับ วันนี้เราเรื่องนี้มาบอกนะครับเผื่อเป็นประโยชน์เล็กน้อยนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ